ถุงขนมที่ดีนะคะ ที่จะเก็บอายุขนมได้นานนั้นควรจะเป็นยังไง วันนี้มดมาแชร์ให้ฟังค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนคงเคยเห็นขนมแบบนี้นะคะ นี่ที่มีลักษณะเป็นถุงแบบนี้ ก็คงจะสงสัยว่าต่างกับเจ้าถุงที่ว่าตรงนี้ยังไงนะคะ บอกไว้ก่อนเลยถุงพวกนี้นะคะ เขาจะมีความหนาของเนื้อถุงเนี่ยแตกต่างกันกับเจ้าถุงใสๆหน้าตาแบบนี้ค่ะทุกคน เจ้าถุงประเภทนี้นะคะ ทั้งสองประเภทนี้นะคะ เขาแตกต่างกันตรงที่เนื้อความหนาของถุงค่ะ ที่มีค่าที่เรียกว่าไมครอนนั่นเอง ปกตินะคะ พวกถุงแบบนี้นะคะ เขาจะมีความหนาของไมครอนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 100 ขึ้นไปนะคะ ส่วนถ้าเป็นถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ ใสๆแบบที่เราเห็นเนี่ย เขาจะมีความหนาอยู่ที่ 60-80 เท่านั้นเอง ทีนี้เจ้าความหนาเนี่ยสัมพันธ์กันยังไงกับอายุขนมของเรานะคะ ความหนาต่างๆของเนื้อถุงเนี่ย มันก็คือสิ่งที่วัดที่จะนำให้ออกซิเจนหรืออากาศเนี่ยนะคะ ถ่ายเทออกไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะสังเกตเห็นเลยว่าขนมต่างๆนะคะ ที่ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ที่เขาขายกันแบบนี้เนี่ย เขาก็จะเก็บอายุขนมได้นานกว่า เพราะความหนาของเจ้าเนื้อถุงนี่เองค่ะ อะไรที่เป็นตัวชี้วัดที่ทำให้อายุขนมแตกต่างกัน มันไม่ใช่แค่ของเรื่องเนื้อถุงแค่นั้นนะคะ ทุกคนจริงๆอ่ะก็แตกต่างกันไปในเรื่องของสูตรขนมด้วย แต่วันนี้จะมาพูดแค่เฉพาะเรื่องเนื้อของถุงนะคะ ปกติเนื้อถุงพวกนี้นะคะ เขาก็จะมีความหนาค่ะ ที่แตกต่างกับถุงพลาสติก แล้วก็เกรดของพลาสติกที่อยู่ข้างในตรงนี้ด้วยนะคะ เขาก็จะมีความต่างกัน ส่วนมากพวกนี้จะบรรจุ เขาเรียกว่าถุงฟลอยด์นะคะ ความหนาแน่นของตัวเนื้อถุงเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่มาเคลือบต่างๆที่ตัวถุงเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยสามารถเก็บอายุของขนมเนี่ยในสูตรเดียวกันในบรรจุภัณฑ์คนละแบบเนี่ยได้แตกต่างกันได้นานนะคะ บางทีบางสูตรเนี่ยนานกว่ากันหลายเท่าเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเจ้าถุงพลาสติกที่เป็นใสๆหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะสามารถถ่ายเทอากาศออกได้นะคะ เข้าออกได้ เลยทำให้ขนมเนี่ยอายุสั้น พูดง่ายๆก็คือว่าตัวเนื้อพลาสติกอะค่ะ เขาสามารถรับเอาอากาศได้นะคะ หมายถึงว่าสามารถถ่ายเทอากาศเข้าออกได้ บางทีอะค่ะ เห็นว่าเป็นถุงพลาสติกนะคะ เราก็จะทำให้ขนมเนี่ยเก็บอายุได้ต่างกับเจ้าถุงพวกนี้มากๆเลย แล้วส่วนเจ้าถุงฟลอยด์นะคะ ที่หน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคน อายุของสินค้าเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวถุงพลาสติกที่มดได้บอกมาเนี่ย เขาก็จะมีความต่างกันหลายเท่ามากเลยนะคะ เพราะว่าตัวถุงฟอยล์เนี่ย ความหนาของไมครอนเนี่ย บางเจ้าเนี่ยอยู่ที่ตั้งแต่ 160 ไมครอนขึ้นไปนะคะ ยิ่งมีความหนาของถุงไมครอนมากเท่าไหร่ ก็จะทำให้สัมผัสอากาศหรือการถ่ายเทของอากาศระหว่างการเข้าออกของถุงขนมเนี่ยได้น้อย และเจ้าอากาศเนี่ยมีผลยังไงนะคะ ก็มีผลทำให้ขนมของเราเนี่ยเสียง่ายนะคะ บูดง่ายเสื่อมเสียเร็วหืนเร็ว เพราะเชื้อโรคต่างๆนะคะ หรือแบคทีเรียต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการอากาศ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอากาศสามารถถ่ายเทเข้าไปได้ ก็จะทำให้ขนมของเรามีอายุที่สั้นลงนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้แบบนี้แล้วนะคะ ครั้งหน้าถ้าเราอยากจะเลือกถุงเพื่อมาบรรจุอาหารแล้วก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของการขายได้ในระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ก็อย่าลืมถุงฟอยล์นะคะ ที่เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ทำให้อายุขนมของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นนะคะ ในขนมที่เป็นสูตรเดียวกันนั่นเองค่ะ ถ้าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับการทำขนม การทำธุรกิจเบเกอรี่ ก็ติดตามเชฟมดสอนเบเกอรี่สร้างธุรกิจขนมได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย